หากเอ่ยถึงนักร้องชื่อโรแลนด์ เคนท์ ลาโวอีคิดว่าคงน้อยคนที่จะรู้จัก แต่ถ้าหากถามว่าเคยได้ยินเพลง How Can I Tell Her ไหม และเป็นเพลงของใคร หลายคนก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดี และบอกว่าเป็นเพลงของ lobo สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับประวัติโดยย่อและผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงของผู้ชายเสียงดี ที่มากด้วยความสามารถในฐานะนักร้อง นักแต่งเพลงระดับคุณภาพแถวหน้าในยุค 60-70 กับดนตรีแนวพ็อปและคันทรีร็อกซึ่งในยุคนั้นต้องถือว่าเขาคนนี้มีบทบาท และได้รับการยอมรับที่สูงมากทีเดียว ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก lobo ครับ โรแลนด์ เคนท์ ลาโวอีเกิดที่เมืองทาลาฮัสซี รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 1943 เขาเป็นหนึ่งในบรรดาพี่น้อง 7 คนที่ถูกเลี้ยงมาในเมืองวินเทอร์ฮาเวน ฟลอริดา พ่อของเขาเป็นมือกีตาร์ในวงดนตรีที่มีชื่อเสียง ส่วนแม่ของเขาก็เป็นนักร้องในวงดนตรีบิ๊กแบนด์ที่มีชื่อเสียงอีกวงหนึ่ง อย่างไรก็ตามความสนใจในดนตรีของเขาไม่ได้มาจากครอบครัว แต่มาจากอิทธิพลของดนตรีข้างถนน หลังจากจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฟลอริดา ลาโวอีก็ได้เริ่มอาชีพนักดนตรีในปี 1961 ในฐานะสมาชิกวงดนตรีท้องถิ่นชื่อ The Rumors ซึ่งต่อมาเขาก็ได้เข้าร่วมกับ Parsons International Submarine Band ในปี 1964 ในขณะที่ยังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย South Florida ต่อมาลาโวอีได้เข้าร่วมกับวงดนตรีชื่อ Sugar Beats และได้พบกับโปรดิวเซอร์ชื่อฟิล เกิร์นฮาร์ดโดยเขาได้บันทึกเพลงฮิตประจำภูมิภาคให้กับวง ด้วยการ cover เพลงของ Johnny Rivers ชื่อเพลง What Am I Doing Here ในนามบริษัทแผ่นเสียง Big Tree Records โดยซิงเกิลแรกของลาโวอีชื่อเพลง Me and You and the Dog Named Boo เป็นเพลงที่โด่งดังเป็นอย่างมาก โปรดิวเซอร์ฟิลเกิร์นฮาร์ดเกรงว่าเพลงนี้จะทำให้ผู้คนทราบเรื่องราวของลาโวอีมากเกินไป และจะเกิดปัญหากับการใช้ชีวิตของเขา จึงตั้งนามแฝงเพื่อใช้ในการแสดงว่า lobo ซึ่งมาจากภาษาสเปนที่แปลว่าหมาป่า ซึ่งลาโวอีได้ให้คำอธิบายเพิ่มเติมว่าหมายถึงหมาป่าที่โดดเดี่ยว ความสำเร็จของเพลง Me and You and the Dog Named Boo ทำให้อัลบั้มเดี่ยวของลาโวอีในชื่อ lobo ได้กำเนิดขึ้น โดยอัลบั้มแรกคือ Introducing Lobo ในปี 1972 จากนั้นอัลบั้มที่ 2 ชื่อ A Simple Man ก็ตามมา และตามด้วยเพลงที่ทำให้เขาได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำนั่นก็คือเพลง I Love You to Want Me ในปี 1973 อัลบั้ม Calumet ได้ออกสู่ท้องตลาด เพลง How Can I Tell Her ก็กลายเป็นเพลงดังติดอันดับ 2 และยังเป็นเพลงอันดับที่ 30 ในปี 1974 เป็นเพลงฮิตหลักเพลงแรกของค่าย ขึ้นถึงอันดับ 5 ในสหรัฐอเมริกา และใครก็ตามที่เป็นคอเพลงอะคูสติก ก็คงจะต้องชื่นชอบสำเนียงอะคูสติกกีตาร์จากบทเพลงของ lobo เพลงนี้ ซึ่งเพลงนี้ยังขึ้นถึงอันดับ 4 ในสหราชอาณาจักรด้วย และในปี 1975 บทเพลงซึ่งเป็นซิงเกิลสุดท้ายของเขาที่ติดท็อป 30 ของค่าย Big Tree Records ชื่อเพลง Don't Tell Me Good Night ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ในปี 1976 lobo ก็ได้แยกตัวจาก Big Tree Records และโปรดิวเซอร์ฟิล เกิร์นฮาร์ดโดยได้ออกอัลบั้มชื่อ Come With Me ในยุโรป ภายใต้ค่ายเพลง Philips นี่คือส่วนหนึ่งของชีวประวัติและผลงานเพลงของ lobo ซึ่งสรุปโดยย่อ โดยเอกสารอ้างอิงทั้งหมด ผมจะแนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอครับ สรุปบทเพลงส่วนหนึ่งที่เป็นเพลงยอดเยี่ยมของ lobo ที่คุ้นหูคนไทยและทั่วโลก ยกตัวอย่างดังนี้ครับ เพลง How Can I Tell Her เป็นบทเพลงที่ยอดเยี่ยมที่คนไทยรู้จักดีที่สุดเพลงหนึ่ง ใครก็ตามที่ชอบเพลงหวานๆ ซึ่งเมื่อได้ยินเมโลดี้ของเพลงนี้แล้ว ก็คงจะอดสงสัยไม่ได้ว่า lobo แต่งเพลงนี้ในช่วงเวลาไหน และไม่ว่าจะอย่างไร นี่คือบทเพลงชั้นยอดของ lobo จริงๆ เพลง Me and You and the Dog Named Boo เป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกๆ ด้วยเสียงริทึมคอร์ดจากอะคูสติกกีตาร์ที่หลายคนชื่นชอบ เพลง I Love You to Want Me ก็เป็นเพลงรักอีกเพลงหนึ่งของ lobo ที่คนฟังสามารถเข้าถึงได้ง่าย เพลง Don't Tell Me Good Night เพลงที่บรรยายถึงความรู้สึกหรือการใช้วลีเปรียบเปรย เช่นประโยคที่ว่า Your hair smells like a Sunday morning เป็นต้น เพลง Don't Expect Me to Be Your Friend เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ใช้อะคูสติกกีตาร์เป็นตัวเดินเมโลดี้ ซึ่งเป็นการ picking ที่ไพเราะ เนื้อหาเพลงเป็นการบรรยายถึงความรักที่บางครั้งเราอาจต้องการเป็นมากกว่าเพื่อน แต่เธออาจจะเป็นได้แค่เพื่อน เพลง Stoney ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่คนไทยเรารู้จักดี เพราะนอกจากจะมีเมโลดี้ที่สวยงามแล้ว ก็ยังมีการใช้อะคูสติกกีตาร์กับฮาร์โมนิกาที่น่าสนใจครับ และเพลง myfirsttime ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ยอดฮิตตลอดกาลของ lobo นี่คือส่วนหนึ่งในบรรดาเพลงฮิต จริงๆ แล้วยังมีอีกหลายต่อหลายเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับ lobo เป็นอย่างมากครับ ปัจจุบันในปี 2023 lobo มีอายุ 80 ปี เขาอาศัยอยู่กับภรรยาชื่อซูซี่ที่รัฐฟลอริดา และยังมีการออกทัวร์คอนเสิร์ตบ้างในบางครั้ง บทเพลงต่างๆของ lobo ล้วนเป็นความทรงจำอันสวยงาม และทรงคุณค่าต่อวงการเพลงของนักดนตรีทั่วโลก เป็นมรดกอันล้ำค่าที่ lobo สร้างไว้ให้กับโลกใบนี้ ถ้าท่านชอบคลิปนี้หรือสาระดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ